โอเค สวัสดีครับ มาถึงฐานสุดท้ายของเรานะครับ ฐานชื่อว่าการหาระยะทางทางดาราศาสตร์ เรียกสั้นๆว่า parallax นะครับ parallax คืออะไร ให้ทุกคนลองเอานิ้วก้อยมานะครับลองไปปิดโลกตรงนั้นนะครับที่มีธงแดงๆลองปิดดูหลับตาซ้ายนะครับเล็งด้วยสายตาขวาเล็งไป เล็งนะ ปิดให้มิดนะปิดให้มิด พอมิดแล้วนะครับอ้าวไหนลองหลับตา ขวาสิครับแล้วลืมตาซ้ายขึ้นมาปึ๊บ เราจะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นครับเปรียบเทียบดู นิ้วก้อยเรามันขยับใช่ไหมครับ สิ่งนี้เรียกว่า parallax parallax คือการที่ภาพมันเกิดการเหลื่อมล้ำกันมันเหลื่อมล้ำนะถ้ามองด้วยตาหนึ่ง วัตถุจะอยู่ตรงนึงวางตาหนึ่งวัตถุตรงนึงมันเหลื่อมล้ำกันแต่ถ้าเขาเอามาใส่กันนะครับเราจะมองภาพได้ชัดเจนเหมือนตาเราก็ใช้หลักการ parallax นะครับ ตอนนี้ทีนี้นะครับฐานนี้ไม่มีอะไรนะครับง่ายๆจะให้พวกเราหาระยะทางจากโลกสมมติว่าเป็นนี่คือโลกนะครับพี่ staff ได้ กั้นแนวมาแล้ว ห้ามออกนอกโลกนะครับให้หาระยะไปถึงดาวดวงนั้น ดูซิว่ามีระยะเท่าไหร่ใช้เพียงแค่ เครื่องคิดเลข แล้วก็ อุปกรณ์วัดมุมนะครับใช้2อย่างนี้นะครับแล้วก็ใช้หลักการทางคณิตศาสตร์นิดนึงนะครับที่เกี่ยวกับตรีโกณมิติที่เกี่ยวกับไซน์คอสแทน เคยเรียนมาไหมครับไซน์คอสแทนเคยเรียนไหม ข้ามฉากชิดฉากข้ามชิด แทนก็คือข้ามชิดคือประมาณว่า จากรูปที่เราเห็นนะครับ ถ้าเราเป็นคนอยู่บนโลกเนี่ยนะถ้าเราสามารถหาระยะ ในแกน x ซึ่งอยู่บนโลกได้นะครับ แล้วเราก็มีมุมหนึ่งที่เราใช้ในการเล็งไปหาดาวเหมือนในรูปนะเหมือนในรูปนะ มุมที่เกิดขึ้น รู้มุมรู้ x เราจะสามารถคำนวณระยะจากเราไปหาดาวดวงนั้นได้ซึ่งก็คือค่า d ใน แผ่น แมนนวลนี้ ได้นะครับซึ่งตอนนี้ staff ก็จะมีให้2ด้านเราก็สามารถหาระยะห่าง2ด้านได้เลย โดยที่เราจะเอาระยะห่างเนี่ย ที่ว่าค่า x เนี่ยเท่าไหร่ก็ได้นะครับ1เมตร2เมตร3เมตร10เมตรก็ได้นะครับใครจะเอา20เมตรก็ได้ ตอนนี้ไม่บอกนะครับว่าตรงไหนมันจะดูดีกว่ากัน นะครับเราลองหาดูนะครับ การทดลองเอาเปิด Direction Lab ของเรานะครับในคู่มือเราเนี่ยให้หา2ฝั่งก็จริงนะครับทำไมเพราะหา2ฝั่งเนี่ยมันเฉลี่ยหารกันได้แต่ถ้าหาค่าเดียวได้ก็ดีครับไม่เป็นไรหรอก โอเคถ้าพร้อมแล้วก็เอาอุปกรณ์ไปหา หลายคนก็จะเล็งอย่างนี้นะ นี่คือมุมนะครับเล็งไปที่ดาวสมมติว่าดาวอยู่ตรงนู้น แนะนำนะครับเอาขึ้นมานะปึ๊บแล้วก็เล็งปึ๊บ ตอนทำจริงไม่ต้องบอกน้องนะครับให้น้องคิดเองนะบอกว่ามีเครื่องมือแค่นี้ ลองเล็งมุม หรือจะแนะนำก็ได้นะครับเล็งมุม เล็งมุมเข้ามาแล้วอ่านให้เป็นด้วยนะครับอ่านให้เป็นด้วย เสร็จแล้วคำนวณพอคำนวณเสร็จนะครับ ลืมบอกไปแบ่งน้องเป็น4กลุ่มก่อนนะครับ ให้แบ่งสมาชิกเป็น4กลุ่มก่อนเพราะว่ามีอยู่20คน โอเคหลังจากนั้นก็ทำแล้วแข่งกัน พอได้ค่าเสร็จนะครับมาสุดท้ายเรามาเดินวัดกันไหนใครได้เท่าไหร่บ้างครับ10 เมตรมีคนได้10 เมตรเขียนป้ายไว้แล้วก็ไปเดินไปด้วยกันให้พี่สตาฟคนหนึ่งจับไว้ ตอนนั้นก็ดึงไป เราก็ไปดูกันนะครับ แล้วก็ไปดูว่า ได้เท่าไหร่ ลากไปโอเคถึงตำแหน่งไหนก็ให้น้องหยุดยืนแล้วก็ดูว่าใครเดินเข้าใกล้ที่สุดนะครับ ก็แจกของรางวัลไปนะครับ ของรางวัลเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวอำนวยการจัดให้นะครับ โอเคฐานนี้ก็จบเท่านี้ครับสวัสดีครับ